ค่ะบอกเลยว่ามาพร้อมกับราคาถูกถูกค่ะ เอาไว้ประกอบอาชีพขนของนะคะ หรือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางไกลนะคะ คันนี้ก็ไปกับคุณได้แบบสบายๆ คันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์นะคะ กับศูนย์รถยนต์มือสองคัสภาพเกรด เอ บนถนนกาญจนาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ และอยู่ติดกับเนติบัณฑิตค่ะแล้วนี้อยู่กับเกตโตโต้คาร์นะคะ รับหน้าที่พาทุกคนมาชมกับรถคันนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น Hilux Revo ค่ะ สองจุดสี่ E Plus นะคะ Double Cab โฟร์ Wheel Drive ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อมกับสีเทาแบบนี้และด้านหน้ามีการปรับโฉมเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นกรอบโครเมียมตัดกับสีดำเมทัลลิกค่ะ ไฟหน้าได้เป็นตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight แอล อี ดี แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกข้างหน้าแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับช่องลมหรือว่าช่องระบายอากาศด้านล่างสีดำค่ะ ถ้าเป็นราคาป้ายแดงเจ้าคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับตัวล้อล้อที่ได้เป็นล้อแม็กจากทาง toyota ขนาด สิบเจ็ด นิ้วมาพร้อมกับยางมิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ สภาพยางก็ยังดูใหม่พร้อมใช้งาน กระจกมองข้างค่ะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่จับประตูก็เป็นตัวโครเมียมค่ะ ตัวนี้เป็นตัว double cab รูปแบบ สี่ ประตูนะคะ และที่สำคัญยกสูงแบบนี้บางคนกังวลในเรื่องของการขึ้นลงนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเรามาพร้อมกับบันไดด้านข้างสีดำค่ะ มาดูกันต่อด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายตัวกระจกเป็นระบบไล่ฟ้านะคะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกด้วยสามค่ะ มีกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์หลังอีก สอง จุดนะคะ เรามาดูสภาพแม็กไลเนอร์กัน ตัวนี้แม็กไลเนอร์สภาพสวยพร้อมใช้งานนะคะ ไม่ได้แบบผ่านการบรรทุกหนักหรือว่ามีรอยขีดข่วนล่องลึกนะ ยังสามารถนำไปใช้งานต่อได้แบบสบายๆค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถ เราไปดูด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ และนี่คือด้านในตัวรถค่ะ ด้านในเป็นโทนสีดำสภาพสวยนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีรอยขีดข่วนนะ เบาะที่ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยขาดค่ะ พวงมาลัยเป็นตัว multifunction ด้วยนะคะ และด้านซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen ค่ะ ตัวแอร์ยังคงเป็นแบบ manual นะคะ และตัวนี้ four wheel ทุกคนค่ะนี่เลย เลือกปรับโหมดการขับขี่ได้ไม่ว่าจะเป็นขับสองหรือว่าขับสี่ตามพื้นที่การเดินทางของคุณค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นช่องเสียบไฟนะคะต่างๆเลย แล้วก็มีตัดการทำงานสองล้อหลังค่ะ เกียร์ manual นะคะ หก speed คันนี้มาพร้อมกับ Eco Mode และ Power Mode แล้วก็ ได้แอร์แบ็กสามจุดก็คือคู่หน้าและตรงเข่าคนขับอีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับตัวนี้เป็นตัว double cab รูปแบบสี่ประตูนะคะด้านหลังสภาพเบาะสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะตรงกลางสามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนและเป็นที่วางแก้วได้และด้านหลังเบาะคู่หน้าก็จะมีเป็นที่แขวนของรับน้ำหนักได้ถึงสี่กิโลกรัมนอกจากนี้ยังมาพร้อมกับลำโพงทั้งหมดสี่ตำแหน่งด้วยกันค่ะและนี่ก็คือออปชั่นภายในตัวรถเราไปดูเครื่องยนต์ด้านหน้ากันต่อเลยค่ะ มาดูกับเครื่องยนต์และบอดี้ด้านหน้านะคะฝากระโปรงยังดูใหม่อยู่เลยนะฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะแผ่นซับความร้อนสภาพสมบูรณ์เลยโครงสร้างบอดี้หลักของเขาไม่ว่าจะเป็นคันกลางค่ะก็จะมีสัญลักษณ์ลูกศรนะคะน็อตต้องเป็นสีดำแล้วก็ซ้ายขวาก็จะมีสัญลักษณ์ อาร์ แอล ค่ะทางด้านซ้ายนะคะตรงนี้สำคัญมากจะมีแผ่นเพจจากโรงงานที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถตัวนี้ต้องเช็คให้ดีเลยนะคะของเราสภาพสมบูรณ์เลยแล้วก็สติกเกอร์มอกก็ยังคงอยู่ครบถ้วนค่ะดูกับตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะเครื่องยนต์เดิมๆเลยค่ะไม่เคยโดนเปลี่ยนนะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซีค่ะให้กำลังเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแล้วก็ทำงานควบคู่กับตัวเกียร์ manual นะคะให้แรงบิดอยู่ที่สามร้อยสี่สิบสามนิวตันเมตรด้วยกันค่ะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะบอกเลยว่ามาพร้อมกับราคาถูกถูกค่ะคันนี้นะคะที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะจะซื้อสดก็ได้หรือว่าจัดไฟแนนซ์ก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลือกการผ่อนค่ะได้ยาวนานถึงเจ็ดปีหรือว่าแปดสิบสี่เดือนเลยและก็ยังมีรับประกันนะคะเครื่องยนต์และเกียร์จากทางโตออโต้คาร์ของเราอีกด้วยใครสนใจอย่ารอช้าโทรมาได้เลยกับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีเพจศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์มีไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์ YouTube กับโตออโต้คาร์ Channel ค่ะสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่คุณสะดวกค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ควรพลาดสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะรถใช้งานนะคะเอาไว้ประกอบอาชีพขนของนะคะหรือว่าเป็นเพื่อนคู่ใจในการเดินทางไกลนะคะคันนี้ก็ไปกับคุณได้แบบสบายๆกับตัวขับสี่หรือว่า โฟร์ wheel drive นั่นเองนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับตัว Hilux Revo นะคะ สองจุดสี่ E Plus นะคะ Double Cab โฟร์ Wheel Drive รถปี สองพันสิบแปด คันนี้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะวันนี้หมดหน้าที่แล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ